ก็เป็นว่า episode เนี้ยมาช่วยเตือนสติแล้วกันว่า <laughs> ดูซิเราตัดอะไรเยอะไปไหม
Orthorexia เนี่ยมันก็เป็นหนึ่งในอาการ เรามีความกังวลโฟกัสกับอาหารมากๆ โดยเฉพาะอาหาร healthy
ตัดนู่นตัดนี่ออก อาจจะเลือกกินอาหารออร์แกนิก ไม่กินพวก processed food เลย
ถ้าใครที่มันไม่ได้มาจากอาหารจริงๆอ่ะมันคือความเครียดที่มัน extra มากๆเลยนะ approach ของพวกเราสองคนก็คือไม่ได้อยากให้ทุกคนเริ่มจากการตัด อยากจะให้ดูที่ต้นเหตุ
ไอ้พวก elimination diet พวกเนี้ยดูเหมือนจะทำเพื่อดีเพื่อสุขภาพนะ แต่หลายคนถ้าเกิดไม่ได้มีความเข้าใจเรื่องโภชนาการ แล้วเขาไม่ได้ replace สารอาหาร สิ่งพวกนี้ให้เขาอาจจะกลายเป็นขาดสารอาหารไปก็ได้เนาะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง MSHAPPYDIET ช่องที่จะชวนให้ทุกคนมีความสุขในการดูแลตัวเองในทุกๆวันนะคะ และเราก็ยังอยู่กับพี่แพทแล้วก็พี่ป่วยนะคะ เพราะว่ามันมีเรื่องที่จะถามเกี่ยวกับเรื่องการกินและโภชนาการไม่รู้จบเลยค่ะ และถ้าเกิดว่าใครฟังอยู่นะคะ หรือมีเพื่อนส่งมาให้ก็แปลว่าเพื่อนกำลังเป็นห่วงคุณอยู่นะคะ การดูแลตัวเองอย่างที่บอกนะคะควรจะเป็นเรื่องที่มีความสุข ถ้าเราทำแล้วเริ่มเครียด หรือเพื่อนเห็นว่าแกเริ่มเครียดกันไปแล้วนะ อย่าไปโกรธเขาเขาเป็นห่วงเราอยู่ค่ะ ก็พี่ๆทั้งสองท่านนะคะ เป็นนักกำหนดอาหารเป็น professional dietitian นะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีร้าน Little Sunshine
Little Sunshine ค่ะ แล้วก็พี่แพทเป็น sport nutritionist เราสองคนทำเพจชื่อ Two Peas in Their Pod ค่ะ เกี่ยวกับการดูแลตัวเองด้วยโภชนาการเชิงบวก
ใครอยากมีคำถามล้ำลึกหรือ specific มากๆ ก็ DM ไปถามพี่ๆเขาเลยนะคะ
ค่ะ
โอเค วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง orthorexia
ภาคสองเนาะ
ภาค2ให้มันละเอียดมากขึ้นค่ะ
<laughs>
เพราะว่าจริงๆ เนี่ยแม้ว่าคนที่ติดตาม MSHAPPYDIET อยู่
อืม
ก็ต้องบอกว่าจริงๆ ต้องโทษตัวเองด้วยเนาะ เพราะตัวเองก็ทำอันนี้มา10กว่าปีแล้ว บางทีอาจจะทำให้คนเข้าใจผิด หรือตัวเองก็อาจจะเข้าใจผิดจริงๆ เป็นประสบการณ์ชีวิตที่เราก็เติบโตกันมาเนี่ยแหละ เพราะว่า orthorexia มันเป็นโรคไม่เป็นอาการแล้วกันที่เป็นยังไงบ้างคะ
อืม อืม Orthorexia เนี่ยมันก็เป็นหนึ่งในอาการอย่างที่เมย์บอก มันยังไม่เชิงมี diagnosis หรือเขาเรียกว่าอะไรนะ การตรวจที่เป็น official ว่าอันเนี้ยเป็นความป่วย แต่ว่ามันคืออาการที่ว่าเรามีความกังวล มีความเขาเรียกว่า food focus ก็คือโฟกัสกับอาหารมากๆ โดยเฉพาะอาหาร healthy แล้วก็ไม่ได้โฟกัสที่ว่าเรากินเยอะหรือกินน้อยเหมือนอย่าง eating disorder อื่นๆเนาะแต่จะโฟกัสว่าต้องกินดี อย่างเงี้ย กินดี กิน healthy กิน clean อะไรอย่างเงี้ย
กินออร์แกนิก
กินออร์แกนิกใช่ แล้วก็ความรู้สึกเนี้ยเขาก็บอกว่ามันทำให้เขารู้สึกเหมือนรู้สึกดีอะรู้สึกว่าเขามีความ
มีความรู้
มีความรู้มีความสูงส่งอะไรอย่างเงี้ยเนาะมากกว่าปกติใช่ใช่ประมาณนั้น
คือรู้สึกเหนือกว่าคนอื่น
ซึ่งจริงๆมันก็มีที่มาหลายปีเหมือนกันเนาะพี่แพทเดี๋ยวให้พี่แพทเล่าให้ฟังละกัน
ใช่ ตอนช่วงสมัยปลายๆ 1998 99 แถว 2000 อะไรประมาณเนี้ยค่ะ กระแสการกินคลีนเนี่ยเริ่มมา ก็อาจจะมาในหมู่คนที่แบบอาจจะมีการเล่นโยคะด้วย หรือว่าอะไรที่แบบ
เป็น wellness girl
เขา
ทั้งหลาย
คือแบบ คือใช่ใช่แล้ว ก็คือเริ่มแบบตัดนู่นตัดนี่ออกเนาะอาจจะเลือกกินพวกอาหารออร์แกนิกเลิกกินเลือกซื้อน้ำมัน ไม่กินพวก processed food เลย ไม่แตะพวก processed food เลย แล้วก็เหมือนแบบพอเขาเห็นคนอื่นกินอาหารทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะมีการแบบ criticize ดูถูกนิดนึงอะไรอย่างงี้ด้วยอ่ะว่าแบบ
หรือแบบเราเห็นคนข้างๆอะไรอย่างเงี้ย
เออใช่เออใช่ใช่
เราเคยเป็นนะไปยืนต่อแถวใส่น้ำตาลทำไมอ่ะ
ก็อย่างที่น้องป่วยบอกคือเขาอาจจะไม่ได้โฟกัสไปที่การลดน้ำหนัก แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าอันนั้นไม่ใช่เป็นปัจจัยเลยที่จะทำให้เขาหันไปสู่อาหารพวก
ค่ะ
อาหารคลีนอะไรพวกนี้ มันอาจจะมีส่วนเหมือน overlap กันด้วยนะคะ ตั้งแต่ครั้งก่อนที่เราคุยกันเรื่องของ anorexia บางคนอาจจะเคยมีประวัติเป็น anorexia มาก่อน แล้วก็เหมือนกับอ่ะโอเค ฉันหายจาก anorexia แล้วก็อยากที่จะมีอะไรที่เหมือนทำต่อต้องมีเครื่องยึดเหนี่ยว
เครื่องยึดติด ต้องมีกรอบในชีวิตไม่งั้นเดี๋ยวชีวิตมันล่องลอยเกินไม่ชอบฟรีไม่ชอบความ freedom
เอ อ ใช่ใช่ก็คือเหมือนก็เข้าสู่แบบอ่ะฉันจะดูแลสุขภาพกันละกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จากที่มีนิสัยสุดโต่งอยู่แล้ว เข้ามาสู่วงการสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยก็ทุ่มเท energy ในการดูแลสุขภาพมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เคยเป็นหมดเลยเนี่ยช่วงที่ไม่ได้เป็น anorexia แต่ว่าเป็นคือคิดว่าตัวเองทำดีเพื่อตัวเองนะลองมาหมดเลย vegan keto paleo IF water fasting คือลองอะไรที่เป็น extreme diet มาโดยตอนนั้น mindset เนี่ยคิดว่าเราทำดีกับตัวเองบำรุงตัวเองอะไรเงี้ยแต่อย่างที่พี่บอกแหละว่ามันอะไรคือ borderline ว่านี่กำลังทำสิ่งที่ดีหรืออันนี้มันเยอะเกินไปแล้วนะ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่ามันเยอะไม่เยอะ
เพราะว่า eating disorder เนี่ยมันเป็นการเหมือนแบบคือโลกเราเริ่มแคบลง หลาย ๆ อย่างที่เราต้องเหมือนกับตัดออกไปเรื่อย ๆ อย่างเงี้ยทีละอย่างทีละอย่าง กลายเป็นว่าเราต้องแพ็คอาหารไปงานเลี้ยงเอง หรือว่าแพ็คอาหารไปเที่ยวหรือทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ไว้ใจอาหารจากที่อื่นเลย หรือเราจะต้องสั่งอาหารที่เรารู้ปริมาณว่ามันมีอะไร
ที่มันมีนับแคลมา
เท่าไหร่ตัวเลข
เท่าไหร่อะไรอย่างนี้เป๊ะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วไม่สามารถที่จะมี
แล้ว
flexibility หรือหันเหไปทางอื่นได้เลยอย่างเงี้ยค่ะพอหันเหไปปุ๊บเกิดความกังวลแล้วเกิดแบบมีความแบบ anxiety สูงอย่างเงี้ยค่ะไปร้านอาหารตายแล้วไม่มีแคลหรืออะไรที่แบบเขียนเอาไว้หรืออะไรอย่างเงี้ย
ไม่เคยเจอคนที่เป็นแบบนี้อยู่นะ
คือถ้าเกิดน้องเมย์ถามว่าจะเป็นหรือไม่เป็นเนี่ยคือแพทไม่สามารถที่จะบอกได้ตอนนี้แต่ว่าก็คือต้องดูว่าความรู้สึกเขาเป็นยังไง การใช้ชีวิตของเขาความรู้สึกว่าแบบไปไหนกับใครก็ไม่ได้ กังวลไปหมดอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนชวนไป สมมุติว่าอะตอนเนี้ยบ่ายสองอะเดี๋ยวบ่ายสามเราไปนั่งกินครัวซองกับกาแฟกันอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดคนทั่วไปก็อาจจะสามารถอ่ะโอเคไปได้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วก็ไปนั่งสั่งแล้วก็นั่งจอยคุยกันต่อแต่ว่าถ้าเกิดแพทเป็น orthorexia อย่างเงี้ยค่ะอาจจะแบบโอ้คิดแล้วคิดอีกแล้วก็ปฏิเสธไม่ได้มันเพราะว่าเราอาจจะแบบเดี๋ยวมันเกินอะไรที่เรานั่นแล้วเราก็ไม่รู้ว่าอะไรมันอยู่ในอาหารที่เราจะสั่งหรือถ้าเกิดไปแพทก็อาจจะแค่สั่งอะไรที่แพทรู้ว่ามันแคลอรี่
ปลอดภัย
มันปลอดภัยอาจจะแบบกาแฟดำหรือว่าน้ำเปล่าชาเขียวอะไรประมาณอย่างนั้นนะคะใช่
น้ำเปล่า น้ำเปล่า สมมติเอาตัวเองเป็นตัวอย่างละกันเป็นช่วงๆแต่ว่าตอนนั้นเราถือว่าเราทำ experiment อยู่เช่นเราจะทำคีโตแบบ strict เลย1เดือน
อืม
ช่วงนั้นเราจะเป็นนะแต่หลังจากนั้นเราก็กลับมาปกติอย่างเงี้ยมันถือว่ามันเป็นไหมหรือมันเป็นแค่ช่วงเดียวได้หรือโรคนี้มันต้องเป็น for a certain period of time เลยหรือว่ามันไง
อย่างที่พี่แพทบอกมันก็บอกยากเราก็บอกไม่ได้เนาะว่าใครเป็นหรือไม่เป็นใช่แต่ว่า
เอาอยู่ที่ตัวเองแล้วกันว่าคิดว่าตัวเอง
cut point ก็คือถ้าเรารู้สึกว่ามันกระทบชีวิตประจำวันของเรามากเกินไปแล้วอย่างเงี้ยอย่างที่เมย์ทำอาจจะหยุดเสร็จแล้วเมย์ก็กลับมาใช้ชีวิตประจำวันปกติได้โดยที่ไม่ได้รู้สึกอะไรอันนี้อาจจะเป็นแค่ experiment หรืออะไรเงี้ยแต่ว่าการที่เราจะมีอาการของ orthorexia ก็คือมันจะเริ่มกระทบกับชีวิตประจำวันเหมือนที่พี่แพทบอกเลยอย่างนั้นนะ
คิดออกแล้วเป็นตอน
อืม
แรกๆของการทำ MSHAPPYDIET เมื่อ10ปีที่แล้วไปเรียน
อืม
Macrobiotics มาซื้อกระทะใหม่หมดเลยแล้วก็บอกให้ที่บ้านเปลี่ยนวิธีทำอาหารหมดเลยแล้วเวลาที่บ้านไม่ทำตามจะหงุดหงิดมาก
อืม อ่าอ่า
จนแบบเป็นเหตุผลของการเริ่ม
อ่า
MSHAPPYDIET เพราะว่าพูดกับที่บ้านจนเขารำคาญ
เลยพูดกับคนอื่น <laughs> อยากพูดด้วย
ก็เลยต้องหาทางออกไปทางอื่น ใช่แต่ว่ารู้สึกว่าสิ่งเนี้ยถ้าเราลองคุยกับตัวเองเยอะๆเราจะจับได้นะว่าหงุดหงิดไปปะเนี่ย
อืม อืมอืม
เรื่องที่เคยเป็นเรื่องปกติทำไมเราไม่ปกติวะ
อืมอืม
ทำไมเราเริ่มไปกินข้าวกับพ่อแม่แล้วฉันกินอะไรไม่ได้เลยเนี่ยอันเนี้ยโอเคงั้นถ้ามองกลับไปตอนนั้นอาจจะเป็นก็ได้นะ
อืม อืมแต่ก็ทั้งหมดทั้งมวลก็คือถ้าเราอย่างที่เมย์บอกคือถ้าเรารู้ตัวเรา
ค่ะ
aware อย่างเงี้ยมันก็สามารถหายได้
ใช
ถูกไหม่อืม
แต่ทีเนี้ยคนถามว่าอ้าวแล้วดูแลสุขภาพไม่ดีเหรอคะจะให้กลับไปกินอาหารที่แบบกินน้ำอัดลมทั้งวันเหรอคะ
อืม
โอ้ยมันไปจากอีกมุมหนึ่งไปอีกด้านหนึ่ง
คำถาม ของการ
<laughs> ของโลก <laughs> มันมี
ดูแลตัวเอง
shades of grey เยอะมากนะคะ มันก็ขึ้นอยู่กับอ่ะอย่างแรกก็คืออยากดูแลสุขภาพ
อืม
มันมีวิธีการดูแลสุขภาพเยอะมากอะใช่ไหมที่มันไม่จำเป็นที่จะต้อง extreme เราอาจจะเริ่มแบบดื่มน้ำเปล่าให้มากขึ้นอย่างเงี้ยแทน
อ่า
พวกน้ำอัดลม ออกกำลังกายให้ใส่การออกกำลังกายมาในแต่ละช่วงเวลาของในแต่ละวันอะไรอย่างเงี้ยเท่าที่เราจะทำได้ที่เราทำแล้วอย่างมีความสุขอย่างเงี้ยค่ะเติมผักเข้ามาอย่างเงี้ยในแต่ละมื้ออย่างเงี้ยคือมันมีหลายวิธีมากอะที่จะดูแลสุขภาพมันไม่จำเป็นที่จะต้องแบบกินอาหารได้ไม่กี่อย่าง
ไม่จำเป็นต้องมีกรอบแล้วกัน
ใช่หรือว่าทำแล้วเรารู้สึกมันจำกัดเรามากทั้งชีวิตแล้วก็จิตใจอ่ะจนต้องโอ้โห การดูแลสุขภาพมันไม่ได้ยากขนาดนั้น
ใช่ๆแต่กว่าจะรู้สิ่งเนี้ยทำมาเกือบ10 ปีถึงจะแบบมีจุดที่แบบเฮ้ยใช้ชีวิตเหมือนคนปกติก็ได้นะ คือเมย์เชื่อว่าหลายๆคนที่ติดตาม MSHAPPYDIET อยู่หรือใครก็ตามที่เข้าสู่วงการสุขภาพอะเอากลุ่มของเมย์แล้วกันไม่ได้ป่วยเป็นโรคอะไรที่หมอสั่งนะ แต่หลายคนต้องการลดความอ้วนอะไรอย่างเงี้ยแต่จากประสบการณ์ตัวเองที่ลองแบบพวก restriction มาเยอะๆอะแบบ keto whatever อะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าไม่มีอะไร sustain เลย จนกลับมากินทุกอย่างด้วยความ balance จนร่างกายมันไม่โหย แล้วมันก็ไม่อ้วน ถ้าเราทำควบคู่กับการนอนดีออกกำลังกาย คือมันกินได้ทุกอย่างจริงๆนะทุกคน แต่ว่าไม่นับว่าแบบกินนมวัวแล้วท้องอืดอะไรเงี้ย คือเดี๋ยวนี้มันเป็นเทรนด์ในการ go dairy free gluten free soy free หรืออะไรอย่างเงี้ย ซึ่งถ้าเกิดร่างกายเรารับไม่ได้จริงๆ คุยกับพี่ๆแล้วมันก็คือไม่กินก็ได้ไม่ต้องกิน แต่ถ้าเกิดว่าอยู่กินได้อะอยู่จะตัดทำไมใช่ไหม สุดท้ายก็ต้องเรียนรู้วิธีฟังร่างกายและจิตใจตัวเองเนอะว่าที่เราทำตามคนอื่นเขาอยู่เนี่ย เรา happy จริงไหม เราอยู่ยากขึ้นหรือเปล่า ร่างกายเรา happy หรือเปล่านะ
แพทย์ขอยกตัวอย่างนิดหนึ่งนะ เมื่อไม่นานมาเนี้ยก็มีคนมาปรึกษาว่าแบบเนี่ยผื่นแบบขึ้นเต็มเลยอะไรอย่างเงี้ยขึ้นมาเดี๋ยวก็หายไปตรงผิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยแล้วก็เขาก็ได้ยินมาว่าเขาจะต้องตัดเห็ดตัดแป้งตัดนมตัดอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะ <laughs> ช่วยเรื่องผื่นเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอคุยไปคุยมาแล้วแพทย์ก็ถามว่าเอ๊ะอายุเท่าไหร่อ่ะขอสอบถามนิดนึงเขาก็อายุประมาณแบบ40ปลายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาบอกว่า มันอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องตัดอาหารก็ได้นะมันอาจจะเป็นเรื่องที่เกิดจากฮอร์โมนที่กำลังแปรปรวนจากวัยที่กำลังเข้าสู่วัยทองอันนี้มันเป็นเรื่องปกติมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรามักจะแบบไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นอย่างสิวหรือ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราต้อง
ตัดก่อน
ไปตัดก่อนไปหาอาหารที่เราจะต้องตัดก่อนอันนั้น
อาหารแน่เลยอะไรอย่างเงี้ย
มันเหมือนกับเป็นความคิดแรกอะเนาะที่เรามักจะหันไปหาอะไรอย่างเงี้ยว่ามันจะต้องเป็นที่อันนี้แน่เลยที่ฉันกินเดี๋ยวจะต้องตัดอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
แต่เมย์ก็เคยมีความคิดแบบนั้นนะ
แล้วกลายเป็นแบบมันเยอะแล้วตัดแป้งอย่างเงี้ยตัดกลูเตนอย่างเงี้ย
เดี๋ยวนะ
แล้วมันก็จะตัดไปแบบเยอะมากอะ
แต่อันเนี้ยเมย์เคยโดนหมอ prescribe มาให้เองอ่ะ เคยทำทั้งแบบ food intolerance ก็ระลอกหนึ่งแล้วนะที่ต้องตัดไปเยอะมาก แล้วก็เคยท้องอืดมากไปโรงพยาบาลใหญ่เลยนะ เขาก็ให้ตรวจ
อืม
SIBO ป่ะ
อืม
แล้วก็ให้ทำ low FODMAP low FODMAP นี่ยากมากเลยกินอาหารไทยไม่ได้เลยห้ามกินหอมห้ามกินกระเทียมห้ามกินซีอิ๊วห้ามกินทุกอย่างทำอยู่เดือน2
อืม ใช่
เดือนมั้งแต่กลับมามันก็ยังเป็นอยู่อ่ะ สุดท้ายนะเลิกเครียดเลิกทำทุกอย่างอ่ะ
แล้วก็หายหมดเลย
ใช่
เออ
แต่นมยังกินแล้วท้องอืดอยู่
อ่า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 
แล้วพี่ๆคิดยังไงกับพวก food intolerance test หรือว่า elimination diet elimination diet ก็คือเนี่ย top 5 แบบพวก gluten dairy อะไรกัน soy ห้ามกิน
คิดว่านั้นอาจจะต้องอีก episode หนึ่งเลยแหละ
เยอะมากค่ะ
แต่คร่าวๆคือจริงๆแล้วอ่ะพวกเราสองคนก็ไม่ได้เป็นแฟนคลับของการตรวจอะไรพวกนี้หรือการ eliminate หรือการตัดเนาะเพราะว่าอย่างที่พี่แพทบอกคือการตัดมันคือการตัดไปเลยอ่ะอย่างเช่นแบบตัดกลูเตนตัดแป้งตัด
แต่เขาบอกให้ตัดแค่6 เดือนนะ
เข้าใจเข้าใจใช่แต่ว่าสำหรับพวกเราคือสาเหตุจากการที่มันเป็นสิ่งนั้นอะไม่ได้มาจากอาหารจริงซึ่งไม่มีใครรู้
แต่เขาไม่รู้ไง
ถูกไง
ถ้าเขาลองตัดแล้วมันหายล่ะ
ใช่ถ้าตัดแล้วดีขึ้นก็โอเคก็ดีเราก็ไม่ได้ against ขนาดนั้นแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วอะอย่างที่แพทบอกสาเหตุมันมีอีกเยอะมาก
ค่ะ อืม
แต่ความง่ายที่สุดที่ทุกคนถ้าไม่รู้สาเหตุก็คือตัดอาหารอย่างเงี้ยแล้วมันเหมือนกับว่า มันเป็นถ้าใครที่มันไม่ได้มาจากอาหารจริงๆอะมันคือความเครียดที่มัน extra มากๆเลยนะอย่างที่เมย์บอกอะ
อืม
ช่วงที่เมย์ทำ low FODMAP อย่างเงี้ยเมย์กินอะไรได้นึกออกไหมเครียดไหมเวลาไปข้างนอกเวลาต้องไปร้านอาหาร
อืม ตอนนั้นน่ะไม่คิดว่าตัวเองเครียดแต่มองกลับไปอ่ะเหนื่อยจังเลยนะ
อา ใช่มันเหนื่อยมันเครียดเนาะโดยที่มันไม่จำเป็นด้วยซ้ำอะ
ค่ะ แต่หมอเป็นคนสั่งเลยนะ
เราไม่ได้อยากจะพูดอะไรเยอะอะไรอย่างนั้นเนาะแต่แค่แบบว่า
ค่ะ อา
approach ของพวกเราสองคนก็คือไม่ได้อยากให้ทุกคนเริ่มจากการตัดอยากจะให้ดูที่ต้นเหตุมากกว่าลอง
ค่ะ อืม
investigate ลงไปลึกๆซิลองดูลงไปลึกๆว่าจริงๆแล้วมันมีสาเหตุมาจากอะไรบ้างอย่างเงี้ย
แต่ถ้าเกิดเป็น common item อย่างคนที่เป็นสิวแล้วเขาตัดนมแล้วเขาดีขึ้นอย่างนี้ล่ะ
อืม อืมคือถ้าสมมติว่าเป็นอย่างของพวกเราสองคนเนาะพี่กับพี่แพทก็คงไม่ได้บอกว่าให้ตัดแต่อาจจะให้ลอง
ค่ะ
explore option อย่างอื่นมากกว่าที่จะโฟกัสของการ
อ๋ อ
ตัด
ก็คือเป็นคำพูดที่มันจะทำงานกับพวกจิตใต้สำนึกอย่างนี้เขาด้วยไหมคะว่าแบบแทนที่จะแบบกินกาแฟใส่นมลองไปใส่นมนี้ไหมแล้วดูว่าเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตอย่างนี้เหรอ
หลีกเลี่ยง อืม อืม
หรือว่ายังไงอะถ้าเกิดจะแบบบอกให้เขาลอง
ก็เขาอาจจะลองตัดดูก็ได้แต่ว่าอาจจะต้องทำความเข้าใจสมมติสิวอะนะมันเกิดขึ้นตอนช่วงไหน
อืม อืม
มันอาจจะเกิดขึ้นตอนช่วงก่อนมีประจำเดือนหรือเปล่า
อืม
ซึ่งมันแบบ so common อะมันก็คือเป็นอะไร
อืม ไม่แต่หลายคนที่มันเป็น chronic อย่างเงี้ย
คือแพทไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนังหรืออะไรนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าสมมุติว่าถ้าเกิดเขาอยากจะลองตัดพวกนมอย่างเงี้ยอะ dairy ออกอย่างเงี้ย
อืม
ถ้าเกิดเขาลองแล้ว แล้วเขาก็รู้สึกดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดแพทเป็นคนให้คำแนะนำเขา แพทก็อาจจะ offer alternative อาหารที่มันมีแคลเซียม อาหารที่มันมีโปรตีนอะไรเพิ่มขึ้น
อ๋อ ให้ความรู้เขาด้วย
ใช่ ก็ต้องให้ความรู้ทางด้านอาหารไป แล้วถ้าเกิดเขาตัดแล้วเขาก็สบายใจ
อ๋อ
แล้วก็เขารู้สึกดีขึ้นจริง ๆ แล้วมันก็เป็นสิ่งที่ดีใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราก็โอเค เราก็ให้ความรู้ทางด้าน nutrition ไป เหมือนกันกับเรื่องของลำไส้หรืออะไรต่างๆ แต่ว่าบางอย่างอย่างที่แพทยกตัวอย่างอะค่ะ อย่างสมมติเรื่องผิวหนังเป็นผื่นหรืออะไรบางอย่างเราก็อาจจะต้อง explore ก่อน หรืออย่างหลังกินแล้วรู้สึกท้องอืดอย่างเงี้ยค่ะ มันมีสิ่งที่ไปกระตุ้นท้องอืด หลายอย่างมาก
หลายสาเหตุมาก
ใช่ ไม่ใช่แค่ อุ๊ย มันคืออันนี้ อาหารอันนี้ แล้วเราจะต้องตัดออกหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันต้องเป็นกลูเตนแน่เลย หรืออะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าพอเราดูแล้วอาหารที่มันมีกลูเตนมันก็เยอะไปหมด
เยอะ
ใช่ไหมคะ แล้วก็ถ้าเราจะมาเลือกพวกแป้งที่มันไม่มีกลูเตนเลย บางอย่างมันก็ต้องเพิ่มราคา มันก็เป็นอะไรที่มันแพงขึ้นไปอีก
จริงอาหารพวกนี้มันแพงขึ้นไปจากอาหารปกติเป็นเท่าตัวเลยค่ะ
ขนมปังแป้งพาสต้าอะไรพวกเนี้ยเนาะ
ไม่อร่อยเท่าด้วย
มันก็ไม่ได้อร่อยเท่าใช่ ก็ต้องลองดูอะค่ะ ว่ามันก็ต้องเป็น individual case ไปในกรณีนี้
แต่อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วไอ้พวก elimination diet พวกเนี้ยดูเหมือนจะทำเพื่อดีเพื่อสุขภาพนะ แต่หลายคนถ้าเกิดไม่ได้มีความเข้าใจเรื่องโภชนาการ แล้วเขาไม่ได้ replace สารอาหารสิ่งพวกนี้ให้เขาอาจจะกลายเป็นขาดสารอาหารไปก็ได้เนาะถ้าเกิดใครที่ตัดแบบ extreme ไปเลยอ่ะ
ใช่ ใช
การตั่ดมันไม่ใช่แค่ gluten dairy ทุกคน บางคนที่แบบตัดเนื้อสัตว์อย่างเงี้ยเขาอาจจะขาดสารอาหารบางตัวไปเลยก็ได้
ใช่คืออย่างถ้าที่เมืองนอกอย่างเงี้ยถ้าสมมติว่าเขาต้องทำ
ค่ะ
elimination diet จริงๆ ซึ่งที่เมืองนอกคนเป็น gluten free คือพอเขาแพ้จริงๆใช่เป็น celiac disease จริงๆ
ค่ะเป็นซีเลียกอะไรอย่างนั้นใช่ ไหม
อย่างนั้นอ่ะเขาจะต้องมีทีมหมอทีมนักกำหนดอาหารที่ทำงานกับเขาอย่างใกล้ชิดให้คำแนะนำไม่ใช่ว่าโอเคหมอมี list มาตัดปุ๊บจบกลับบ้านไปตัดอย่างเงี้ย
ไม่ได้แบบนั้น
เออ
แล้วกลายเป็นแบบว่าเขาไม่ได้ตัด6เดือนด้วยเนาะเขาตัดไปเป็นตลอด
เออ ใช่ 3 เดือน
ใช่บาง
อย่างเงี้ย
คนแบบมีเพื่อนก็แบบเขาให้ลองแค่ 3-6 เดือนใช่
ตัดแล้วตัดเลย อืมใช่ใช่
ก็เป็นว่า episode เนี้ยมาช่วยเตือนสติละกันว่าดูซิเราตัดอะไรเยอะไปไหมการกินเราผิดปกติไปไหมนะ
<chuckles> หรือมันกระทบกับชีวิตและจิตใจเราไหม
เราเครียดไปไหมเนี่ยการกินอาหารสุขภาพเราเนี่ยมันทำให้เราสุขภาพจิตเสียหรือเปล่า
ใช่ เพราะว่าอย่างที่เราสองคนชอบพูดกันเนาะอย่างในช่องของเราสองคนเราก็จะเน้นย้ำว่าจริงๆแล้วเราอยากให้ทุกคนทำเรื่องโภชนาการที่ดีให้เป็นเรื่องง่ายมันควรเป็นเรื่องที่ง่ายไม่ใช่เป็นเรื่องที่เพิ่มเติมความเครียดให้กับเราแล้วก็ที่สำคัญคือมันควรจะสอดคล้องกับชีวิตแต่ละคนสอดคล้องกับ
จริงจริงจริง
budget เงินที่เรามีอะไรอย่างเงี้ยเออ
อันนี้ใช่เลยเพราะว่าก่อนที่เมย์พูดถึงเรื่องอาหารเยอะๆก่อนที่จะมาทำเรื่อง mental health อะคนจะชอบมาขอ
อืม
meal plan เยอะมากแล้วเรารู้เลยว่าตัวเราไม่
อืม
mass เลยเพราะเราไม่เคยให้ meal plan ใครเลยเพราะว่าหนึ่งความชอบอาหารแต่ละคนไม่เหมือนกัน budget อีกช้อปปิ้งที่ไหนนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยใน่ขณะที่ถ้าคุณไป
ใช
search อยู่ในโซเชียลมีเดียโอ้โหมีคนแจก meal plan บอกนักเรียนลูก train whatever ห้ามกินนู่นนั่นนี่จนมันเป็น pattern ว่าร่างกายทุกคนมันเหมือนกันหมดซึ่งจริงๆมันไม่ใช่ไหมร่างกายแต่ละคนไม่เหมือนกันเลยอ่ะมันอันตรายนะทุกคนใช้วิจารณญาณในการเสพ
อย่างที่ฝากเอาไว้ค่ะเหมือนเวลาเราพูดปิดค่ะพี่แพท
<laughs> ใช่ก็ทำโภชนาการให้มันเป็นเรื่องง่ายเนาะแล้วก็คือไม่ว่าจะเป็นทางด้านไหนอะค่ะคือง่ายเกินไปในลักษณะที่เรากินเยอะเกินไปมันก็ไม่ดีต่อสุขภาพกับอีกด้านหนึ่งที่มัน
อืม
strict มากเกินไปมันก็ไม่ดีต่อสุขภาพอีกเหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเรามีเฉดตรงกลางแบบเยอะมากเลยที่จะหันมาดูแลสุขภาพนะคะแล้วเรายังมีพื้นที่ที่ยังสามารถที่จะมีแบบ flexibility ได้ อย่างช่วงเวลาที่เราอาจจะแบบไปเที่ยวหรืออะไรเราก็แบบโอ้อยากจะลองกินนู่นนี่นั่นก็ต้องอนุญาตให้ตัวเองลองกินได้เนอะมันเป็นประสบการณ์ชีวิตแล้วก็ เราก็มีสิทธิ์ที่จะมีความสุขกับตรงนั้นได้อะ
ใช่ไม่ชอบบอกคนว่าถ้าเกิดเราไม่ได้ป่วยไม่ต้องใช้ชีวิตเหมือนคนป่วยก็ได้แบบ
<laughs> ไม่งั้นเราก็จะป่วยค่ะ
เฮ้ย ใช่แบบไปเที่ยวก็ใช้ชีวิตเถอะเครียด
แล้วยังมีหลายวิธีที่ยังสามารถที่จะ
ค่ะ
balance การกินตรงนั้นได้ด้วยใช่ไหมก็อย่างการออกกำลังกายการใส่เรื่องการนอนคลายเครียดอะไรต่างๆที่ทุกคนก็รู้อยู่แล้วอ่ะ
ออกกำลังกายเนี่ยก็ช่วยใจดีกับตัวเองด้วยเราเห็นบางคนก็บอกว่าเป็นผู้หญิงไม่ใช่ว่าเมนมาออกกำลังกายไม่ได้ปวดท้องเมน mind over body แบบใจเย็นนะทุกคนใจเย็นเราว่าร่างกายเราแบบฉลาดที่สุดแล้วช่วยฟังเขาหน่อยว่าเขาพยายามบอกอะไรเราอยู่เนาะ
อืม จริงจริงจริง
episode เราไม่เคยสั้นเลยค่ะทุกคน
นั่นน่ะสิคะ <laughs>
<laughs> โอเค
ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามพวกเรากันเนาะ
ใช่อยากให้ชวนพี่ๆมาคุยเรื่องอะไรอีกก็บอกได้นะคอมเมนต์มาบอกได้เลยแล้วก็อย่าลืมไปติดตามพี่ๆนะคะจะได้
ขอบคุณเมย์ด้วยที่ให้พวกเรา
ไม่เข้าใจเรื่องโภชนาการแบบผิดๆจะได้ไม่ต้องเสียเวลาอ้อมโลกมาค่ะ
Peace in their pot นะคะ ขอบคุณค่ะ
โอเคสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย